Revo หน้าใหม่นะครับ ปี 2022 แถมเป็นหน้าตัวใหม่แบบนี้นะครับ เป็นตัว MID เกียร์ธรรมดานะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 50,000 กิโล คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดามาดูภายในกันนะครับ ว่าตัว MID เป็นอย่างไรนะครับ คนเล่นโตต้ารู้อยู่แล้วนะครับ ออปชั่นเต็ม ออปชั่นครบต้องตัว MID เลยนะครับ ตัว MID นะครับ นี่เบาะไฟฟ้าเบาะหนังแท้โรงงานนะครับ เลขไมล์50,000 กิโลแท้นะครับ เหมือนเดิมนะครับเฮียหมูเอารถเข้าศูนย์โตโยต้าให้เรียบร้อย การันตีเรื่องเลขไมล์กันไปเลยนะครับ นี่เรียบร้อยนะครับ เข้าศูนย์ไปเมื่อวันที่ 13 เดือน 8 ปี 68 นะครับ เข้าอีกที 62,000 โล พอรถมัน 50,000 โล ยางมันก็ต้องหมดเป็นธรรมดานะครับ แต่ไม่ต้องกลัว ซื้อรถกับเฮียหมูคุณไม่ต้องไปเปลี่ยนยางแน่นอน เพราะนี่เลยเฮียหมูเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นยางใหม่ 4 เส้นใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูห้องเครื่องกันว่าภายในห้องเครื่องคันนี้เป็นอย่างไรนะครับ นี่คันนี้เปิดมาดูรู้เลย แบตเตอรี่ใหม่ด้วยนะครับ แบตเตอรี่ใหม่เอี่ยมแน่นอน ก็ 50,000 โล บางคันแบตก็จะกลับบ้านเก่าไปเรียบร้อยนะครับเฮียหมูจัดการเปลี่ยนแบตใหม่สบายใจใช้ยาวๆไปอีก 2 ปีเลยนะครับคันหน้าเดิมสนิทนะครับ นี่เลยนะครับ เดิมสนิทสนิทกว่านี้ก็ต้องภรรยาที่บ้านแล้วล่ะครับ นี่เลยน็อตฝากระโปรงไม่มีแกะแน่นอนนะครับ เห็นไหมครับ นี่เลยเอกลักษณ์ของ SC ยุทธคานะครับ ห้องเครื่องต้องเดิม รถต้องไม่มีอุบัติเหตุหนักมานี่ครับ ให้ดูถึงแม้ว่าจะเป็น เลขไมล์50,000 แต่ว่ารถเขาไม่เคยลุย ไม่เคยสมบุกสมบันนะครับ ภายในห้องเครื่องก็จะต้องสวยเบอร์นี้เลยนะครับ มาดูรอบคัน ตัวรถสีขาวตัว MID เนี่ย เขาจะมีเซ็นเซอร์ ที่กันชนมาให้เรียบร้อยแล้ว นี่แบบนี้นะครับ โอ้โหเฮียหมูเคยเจอนะ รถที่ถอยชนมากันชนตัวนี้พังแล้วมีตัวกันชนแพงมากนะครับ ตัวนี้กันชนแพงมากนะครับ ถ้ามีเซ็นเซอร์แบบนี้นะครับ กล้องถอยมีมาให้เรียบร้อยแล้วมาดูด้านท้ายกันว่า ด้านท้ายเดิมหรือเปล่า ตัวปี 22 นะครับ จะมีเขาเรียกว่า ไอ้ตัวเนี้ยตัวช่วยผ่อนแรงในเรื่องของการเปิดฝาท้ายปิดฝาท้าย ฝาท้ายมันจะเบามากนะครับ ถ้าเป็นรถปี 22 ที่โตต้าเขาให้ตัวนี้มา บางคันไปใส่เสริมก็จะเป็นโช้คตัวแต่งตัวนี้นะ เป็นตัวโช้คแบบว่ามาใส่เสริมเอานะครับ ตัวนั้นก็ดีนะครับ เวลาปล่อยแล้วมันจะเป็นโช้ค แต่ว่าตัวเนี้ยมันช่วยผ่อนแรงในเรื่องของการตอนยกนะครับ ตอนยกแล้วตอนเอาลงมันก็จะเบาขึ้นนะครับ มาดูความเดิมเม็ดอาร์คซ้ายขวายังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับ รถไม่มีแกะไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนนะครับ นี่แม็กไลเนอร์ใหม่ๆของเดิมโตโยต้าเลยนะครับ ตาโตโยต้ามีมาให้ครบเรียบร้อย ไฟท้ายเป็นเลข 3 LED เรียบร้อยนะครับ ช่วงล่างตัวปี 22 ต้องเป็น Superflex อยู่แล้วนะครับ นี่แหละครับรถตัวรถเดิมไม่เดิมอย่างเดียวคือแบตเตอรี่ยางน้ำมันเครื่อง ที่เฮียหมูเปลี่ยนเข้าไปใหม่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครต้องการรถ 4 ประตู สภาพปีใหม่ๆ ใช้น้อยๆ สภาพพร้อมใช้งาน ซื้อไปไม่ต้องปวดหัว warranty ศูนย์ยังอยู่ครบ ไม่ต้องกลัวเลขไมล์แท้ไม่เคยตัดต่อกอไมล์แน่นอน1,000,000%นะครับ ซื้อรถกับเฮียหมูสบายใจได้นะครับ มีรับประกันหลังการขายแล้วก็ประกันศูนย์ก็ยังมีอยู่ครบนะครับ สนใจนะครับติดต่อเฮียหมูได้ที่เบอร์ 0823725566 นะครับ ลืมบอกค่าตัวคันนี้ไป ค่าตัวคันนี้อยู่ที่ 725,000 บาทเท่านั้นนะครับ ราคาเบาๆ คุณได้ตัวท็อปแบบนี้ไปเลยครับ